กอดหมอนข้างค่ะ ขอฟังเสียงคนฟังมวนได้เลย หลากหลายรูปแบบนะคะวันนี้กับพวกเรารถแห่ทีมมาริโอหน่วยที่2
สวัสดีครับ วันนี้ตำบลม่วงไข่ของเรา โดยเฉพาะ วัดวิไลบ้านม่วงไข่นะครับ ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่มายาวนานของตำบลนะครับ ก็ได้จัดงานบุญ ประเพณีมหาสงกรานต์แล้วก็ มีการ ตั้ง ผ้าป่านะครับมีงานผ้าป่าเพื่อที่จะสมทบทุนก่อสร้างองค์พญานาครอบโบสถ์ซึ่งเราก็ได้ดำเนินการมาหลายปีแล้วครับ แล้วก็ ท่านผู้ชมนะครับ ก็ได้ดูความสวยงามขององค์พญานาคที่มี แล้วก็ได้บูรณะบนหลังคาบริเวณรอบ ทุกอย่างนะครับ ซึ่งโบสถ์หลังนี้ก็เก่าแก่มาเป็นอายุร่วม100 ปีแล้วนะครับแล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวตำบลม่วงไข่นะครับ นี่ก็ มีโอกาสได้ ทำบุญผ้าป่าสมทบก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องได้มาร่วมกันทำบุญ แล้วก็บูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม ซึ่งใช้เป็น สถานที่ปฏิบัติธรรม แล้วก็ศาสนสถานทุกอย่างนะครับ ในการ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเราให้ สืบ เจริญก้าวหน้าตลอดไปขออนุโมทนาสาธุขอให้พ่อแม่พี่น้องในโอกาส ที่มาร่วมทำบุญ ต่างๆในวัดวิไลแห่งนี้นะครับ ก็ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญสมคิดสิ่งใดก็ให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนา ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านเทินครับสาธุ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ค้าผ้าป่าสมทบทุนก่อสร้าง
อ๋อ อ๋อ
องค์พญานาคที่วัดวิไลตำบลม่วงไข่
ต่างก็ร่วมแรงร่วมใจในวันมหาสงกรานต์นี้เราก็มา
อำเภอพังโคนนะคะ
สร้างบุญสร้างกุศล ให้บ้านเกิดของเรา
ที่เห็นสวยๆอยู่นี่คือนางรำนะคะนางเอกกองผ้าป่านะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มขบวนแห่แล้วนะครับอีกสักครู่เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มาลองยืดเส้นยืดสายเพื่อเป็นการวอร์ม จะได้รำอย่างสวยงามเป็นสมกับตำบลม่วงไข่ของเรา
เชิญ
ใช่ไหมครับ
เฮ้ไปเฮ้พร้อมกันไหม เอาใหม่เอาใหม่เฮ้เฮ้เอายกมือขึ้นนะ
วัดวิไลเฮ้
ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะที่ผู้ที่มีจิตศรัทธาทุกท่านนะคะมาร่วมสมทบทุนสร้างองค์พญานาครอบโบสถ์นะคะด้วยกันทุกท่านเลยที่วัดวิไลตำบลม่วงไข่อำเภอพังโคนนะคะ
ครับ
ย่างอันนั่นน่ะนะ
No.
นางรำจะได้ขอทายเลย
ยามอย่างด้วยนะคะ น้องอยากจูงแขนอายไปซ้อนซ่อนเสือเบิ่งเดเด ละเม่นได้อายผู้เท ละเม่นได้อายผู้เทถึงไปเสเลกะสิบ่ซาก็จำว่ากิ่ว ห้อยกาว่าตูมกาหอยตอง แต่ง อยู่ต้องตอนละแขนอยู่แปะปลายอยู่ต้องตอนละแขนอยู่แปะปลายลงมาสิไปด้วยเลยพัดไปตองอยู่ ต้องอยู่ ต้องอยู่ ว่าพา นั่นเด้อว่านั่นเด้อละเจ้าผู้แพงสีสิวแพงสีสอยนางยังลงผู้สายรู้ สายแน่นเจ้าผู้แพงเป็นแหวน แต่แหวนแต่แหวนเสร็จแล้วพี่ชายเอ่ยแม่นได้ลวงเป็นแฟนวิสันเสียนได้เบิ่นทวีสันเสียนได้เบิ่นทวีคนแต่เทเจ้าพี่มีลาสีสไลด์ เอ้ยเตยเว้ยเด้อไผเขาเตยไปสอ หิวต้องตอนละแกงหิวแปะปายหิวต้องตอนละแกงหิวแปะปายนางกะน้องผู้เดียวในบ่มีไผสอ ไผสอ ไผสอ ว่า นั่นเด้อว่านั่นเด้อละน้องอยากจะสวนมอนสวนมอนมาติดที่สวนมอนสวนมอนของอายจากว่า จากว่า จากว่าแต่แล้วคิดว่าเอ่ยเจ้าผู้ปวดดอกตามสุดดอกละแดงของแม่ส่วนดอกละแดงของแม่และแกแกนาลงเมียเขาสีแพ้ไปใส่
เอามาหนึ่งสองสาม ไปตุ๊ก จะถ่ายรูป หนึ่งสองสามโอเค
จ้า สองสองถ่ายรูป
โอเคครับ มีลำวงย้อนยุคครับ
ผู้สาวหน้ารถแห่ได้เนาะผู้ใดทั้งโจมเปียกกันกับพ่อแม่
เพลงนี้ถ้าเต้นน่ารักมาก
โอ้ละอายสินะ ว่าเล็กๆตบมาเจ็บได้แต่ห้องฮอนพันว่าอายได้ได้เสียบนบอนเสียงสลอดโอว่าโอเคเนาะอาย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปุเรตุสังกปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา จันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัต ตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะ สีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง